น้อยสวยมาแน่ก็ไปวัด หาบกระตาขึ้นสลาเท่านั้นล่ะอีห้ามากก็บ่ถากูปะ คอยว่าจะมาละที่สะดอกสิซอยกูแน่ก็บ่ได้ข้ามวัดข้ามว่าหาหมูหาฝูงสิซอยเหลือบ่มีมีอยู่จะบ่เอิญก็มึงมาก่อนกู พระไปใส่เบิดแล้วพระครับแล้วไม่ใหญ่แล้วมาหนูต้องสิให้หรือเฝ้าเดี๋ยวคุณห่มผายไว้ห่มผายไว้น้อยไม่ใหญ่ต้องให้พระก็เฝ้าเน้นก็เฝ้าบ่เน้นมานั่งปั๊บจัดพระเข่าเรียบร้อยย่อประเคนพระพระรับเอาอาลพรเด้อสาธุยะถาวริวหาปูลาสาธุนะแม่ถึกเบิดนะแม่งวนนี่สาธุสาธุ ว่าแต่พระให้พรแล้วหันหน้ามาหาเสี่ยวเพิ่นสิเว้ามึงฟังเด้อหมอเด้อจะมันกูสร้างอีลูกไผ่กูแห้งแห้งอีปอบมัน เมื่อใดก็ตื่นสวยสวยอีห้ามันนะหนึ่งเข้ากับพอแห้งแล้วก็เลี้ยงหลานกับพอแห้งแล้วกูเบื่อมันลูกไผ่นี่มึงยังไข่เลยลูกไผ่มึงยังแกงหน่อไม้แซ่บอยู่คันเว้าเรื่องซัวอุกใจนี่สู้ลูกเขยกูบ่ได้บักภาคนั่นแห้งเมาบ่เช้าเมามาละทอน นี่บาปน้ำกันบุญอยู่วัดจะบอกบุญอยู่ไส ไม่ไง อยู่วัดบุญบ่ได้อยู่วัดอย่างเดียวดอกถ้าบุญอยู่วัดอย่างเดียวหมามันนอนเฝ้าอยู่นี่มันจะบ่ได้หลายกว่าเฮาบอก โง่ตายปานนั้นได้คนนะ